นาย เราไม่อยากสร้างเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์เลยอะ ของ Mekanism บ้า สร้างบ่อยแล้วเอียน อ๋ออย่าบอกนะ โอ้ Mekanism Reactor ด้วยความง่าย ขอแค่เรามีทรัพยากรสิ่งนั้นในตัว โอ้โห เป็นไงคะ การบิวนี่แหละ Minecraft Mod เล่นแล้วคุณจะติดใจ ใส่น้องไก่ไปเขาเปลี่ยนหน้าตาแล้วเนี่ย ไก่ strong ไก่ยกน้ำหนักค่ะ พอยกน้ำหนักเขาก็จะแข็งแกร่งขึ้น โอเค เรากำลังยิงนั่นคือการส่งน้ำค่ะ ด้วยแสงเลเซอร์ นี่มัน advance ไว้ advance ไว้ เราสามารถใช้เลเซอร์ในการส่งน้ำได้นะคะ นี่แหละ Minecraft อะสะดุดความรัก สวัสดีมนุษย์ ฮัลโหล ดีต่อใจ mt_mew มีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะ ไปจับจองกันได้ที่ LINE Store ค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้เราอยู่กันใน Minecraft ค่ะ modpack StoneBlock 4 ไปเริ่มกันเลย อย่างแรกที่เขาให้เราทำคือเจ้าสิ่งนี้ค่ะ พลาสติก เจ้าสิ่งนี้พลาสติกเป็นอะไรที่หมิวทำบ่อยมาก แล้วหมิวก็รู้สึกแบบเอียนมากค่ะ ที่ต้องทำบ่อยดังนั้นหมิวก็เลย skip ตรงนี้ไปเลยนั่นเอง วิธีการทำอย่างแรกค่ะ เราต้องเอาพืชค่ะ มาบดผ่านเครื่องนี้ พอบดละเอียดปุ๊บใช่ไหมคะ เราก็ต้องส่งมาค่ะ เศษของพืชที่เราได้ผสมรวมกับไฮโดรเจนค่ะ เขาจะกลายเป็น substrate จากนั้น substrate ค่ะ ไปเคลือบผ่าน liquid ethylene ต่อ ก็จะกลายเป็นก้อนพลาสติก จากนั้นเอาก้อนพลาสติกมาขึ้นรูปที่ตรงนี้ค่ะ เครื่องนี้เขาก็จะกลายเป็นแผ่นพลาสติกนั่นเอง HDPE sheet ค่ะ แผ่นนี้เป็นแผ่นที่แบบเจอบ่อยมาก ก็เลยแบบไม่ไหวละ เป็น item หนึ่ง item ที่หมิวเรียกว่ายังไง ค่อนข้างเอียนมากๆค่ะ สิ่งนี้เวลาเล่น mod เจอบ่อยมาก แล้วมันเจอแล้วก็ผลิตมาปุ๊บเพื่อใช้นิดหนึ่งแค่นั้นจบค่ะ ก็เลยแบบข้ามๆตรงนี้ไปเลยแล้วกันค่ะ แต่เผื่อว่าคุณผู้ชมอยากจะรู้วิธีเดี๋ยวหมิวอธิบายเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งแล้วกันค่ะ ความสำคัญของเครื่องนี้มีอยู่แค่จุดเดียวค่ะ ตรงนี้เลย เครื่องนี้คือเครื่องที่เอาไว้แยก น้ำให้เป็นไฮโดรเจนกับออกซิเจนใช่ไหมคะ แล้วปกติมันจะเต็มค่ะ แนะนำว่าปรับติ๊กตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เลยนี่ ก็คืออะไรก็ตามที่เกินมาเต็มแท้งเมื่อไหร่ปุ๊บทำลายทิ้งค่ะ แปลว่าอะไร ถ้าออกซิเจนเต็มใช่ไหม ไฮโดรเจนก็อาจจะหยุดผลิตได้ค่ะ แต่ถ้าเราตั้ง access ตรงนี้ไว้ปุ๊บใช่ไหม พอออกซิเจนเต็มมันจะ ทำลายทิ้ง ไฮโดรเจนเต็มก็จะทำลายทิ้ง แปลว่าอะไรคะ ออกซิเจนกับไฮโดรเจนจะสามารถผลิตได้ตลอดเวลานั่นเอง เป็นอะไรที่ดีมากๆค่ะ ตอนนี้มิวอัดคลิปด้วยความแบบ ความกลัว กลัวไฟตกค่ะ เพราะว่าตอนนี้เครื่องสำรองไฟเราส่งซ่อมอยู่ ถ้าไฟตกแล้วบอกเลยนะ สิ่งที่เราอัดไปนี่มันจะหายเลย <laughs> มันจะไม่ save โอ้โห ชีวิตเครื่องสำรองไฟมีปัญหาเสียงดังผิดปกติค่ะ ก็เลยเอาไปซ่อม ครับสิ่งนี้ค่ะ เรียบร้อย กำลังรอ นี่คือเครื่องพลังแห่งดวงอาทิตย์ โลกใต้ดินของเราจะมีดวงอาทิตย์แล้วนะ สิ่งนี้คือพลังแห่งดวงอาทิตย์ เราต้องหาที่ตั้ง ตั้งตรงไหนดีคะ นี่เครื่องนี้เราก็เต็มแล้ว โซนนู้นเราก็ใช่โซนนี้เราก็เต็มแล้วหมิวว่าหมิวจะตั้งตรงนี้ แต่เขาบอกว่ามันเป็นเครื่องใหญ่ดังนั้นหมิวจะเผื่อพื้นที่ไว้ให้เลยค่ะ สองช่อง เพราะว่าปกติมันจะเป็นอย่างนั้น กดโชว์สูตรครับ ใช่ นี่ แล้วเราก็กดตรงนี้ค่ะ เขาก็จะโชว์โฮโลแกรมมา นี่คือสิ่งที่เราต้องวางค่ะ ยอดเยี่ยม แน่นอนว่ามันก็คือบล็อกที่หน้าตาประหลาด แต่ความจริงนั้นหมิว craft ไว้หมดแล้วค่ะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บเขาใช้แค่ steel เอง ง่ายๆเลย โอ้โห อันนี้ crystal empower ใช่ไหมคะ เราก็ empower ไปแล้วเรียบร้อย นี่ แล้วส่วนแกนกลางก็ craft ง่ายๆ ถ้าเราผ่าน mod ส้มมาอะไรอย่างนี้เรา craft ได้หมดค่ะ จึ๊บ จึ๊บ จะวางอะไรข้างล่าง กระจกสินะลูก ใช่ไหม น่าจะกระจกค่ะ แล้วนี่ก็คือแกนกลางค่ะ แกนกลางปึ๊บ โอ้โห ไม่เคยเห็นบล็อกแบบนี้มาก่อน น่าสนใจเหมือนกันค่ะ แล้วก็ปิดกระจกจ้า นี่เลย พลังแห่งดวงอาทิตย์ อย่าให้มีบึมบัมนะลูก กลัวใจเธอเหลือเกินค่ะ เรียบร้อย คราวนี้เราก็กดตรงนี้ กดโชว์สูตร เช็ค เรียบร้อยค่ะ เราไม่อยากสร้างเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์เลยอะ ของ Mekanism บ้า สร้างบ่อยแล้วเอียน <laughs> อ๋ออย่าบอกนะ โอ้ Mekanism Reactor ถ้าเราต้องการที่จะเรียนรู้ในการสร้างเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ มีวิธีอื่นไหมลูก <laughs> ไม่ โอ้โห โอ้โห แต่เขาบอกว่าไม่ได้ใช้เยอะนะ คือคนมันขี้เกียจสร้างอะ <laughs> โอ้ my god ชีวิต น่าสงสารตัวเองเหลือเกินค่ะ ทุกคนคะอย่างหนึ่งที่น่ากลัวคืออะไร คือหมิวเป็นพวกที่ทำเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์รั่วเป็นประจำ โอ้โห คือแบบหมิวทำรั่วเป็นประจำอะ มันเลยมีเป็นปัญหาเสมออะ โอ้โห ต้องหาพื้นที่ค่ะ ต้องหาพื้นที่ 5 ชั้นจากโซนบ้านเราค่ะ เวลาที่เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์รั่วน่ะ เขาจะ แผ่รังสีออกมา 5 ชั้นค่ะ F3G ถามว่าตั้งตรงนี้ได้ไหมได้ แต่หนูกลัวว่าน้องวัวจะตาย อุตส่าห์เลี้ยงขนาดนี้ หมิวตั้งตรงนี้ไม่ได้ หมิวต้องไปหาที่ไกลๆกว่านั้นค่ะ ไกลจากบ้านของเรา ระดับหนึ่ง อันนี้เอาออกลูก เอาไปด้วย เอาจึ๊บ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  นี่เลยค่ะ วัดไป เริ่มจากนี้ชั้นที่1แล้วกันค่ะ เอาแบบให้มันแบบพ้นระยะบ้านเรา เดี๋ยว มีอะไรข้างหน้าไหม ไม่มี โอเค ลืมเช็คก่อนล่วงหน้า 5 chunk ค่ะ chunk ที่1ค่ะ นี่คือ chunk ที่1 chunk ที่2 3 4 5 โอเค นี่คือ chunk ที่เราจะใช้งานได้ค่ะ คือ chunk ที่6ตรงนี้นั่นเอง เรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็มีสิ่งนี้ กดคีย์ลัดค่ะ จะระบุได้ว่าเท่าไหร่ ของหมิวใช้ 16 16 15 ค่ะ แล้วเราก็เล็งตรงนี้ปึ๊บ อันนี้คือแกดเจ็ตแห่งการทำลายล้าง เอาไว้เคลียร์พื้นที่แบบไวๆค่ะ นี่คือพื้นที่1ชั้น สบายเนาะ เงียบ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  สบายค่ะ เรียบร้อยเสร็จค่ะ ไวมาก ไวสุดๆค่ะสิ่งนี้น่ะ บอกเลยชีวิตดีๆ เอาความลึกหน่อยแล้วกันลูกนี่ ฮ่าฮ่า โอเค F3G ตรงกลางๆประมาณนี้แล้วกันค่ะ วางลงไป จากนั้นวาง mega torch กันมอนเกิด เรียบร้อย โอ้โห วางช้าไปสินะ มอนเกิดก่อนแล้ว แวบโอ้โห ยาวมาก จากนั้นตรงนี้ค่ะหมิวก็จะเคลียร์ด้วย World Breaker ไอเทมกาชาตั้งแต่ตอนแรกๆยังใช้มาจนถึงทุกวันนี้ เพราะแค่เคาะครั้งเดียวค่ะ สบายสบาย เราก็กดคีย์ลัดเราก็สามารถเลือกก๊อปปี้นู่นนั่นนี่ได้เนาะ หมิวก็วางเลย ด้วยความง่าย ขอแค่เรามีทรัพยากรสิ่งนั้นในตัว โอ้โห เป็นไงคะ การบิวนี่แหละ Minecraft Mod เล่นแล้วคุณจะติดใจ ทุกคนคะ สิ่งที่เราต้องการคืออะไรบ้าง สิ่งที่เราต้องการคือกากกัมมันตภาพรังสี ดังนั้นแปลว่าเราก็ต้องมี เชื้อเพลิงสำหรับกัมมันตภาพรังสี ถ้าต้องมีเชื้อเพลิง เปลี่ยนเป็นกากก็ต้องมีเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ค่ะ ทีนี้เราก็ต้องผลิตเชื้อเพลิง สร้างเตา แล้วก็ทำเป็นกาก แล้วก็เอากากไป process ต่อนี่แหละค่ะ คือความซับซ้อนของเขา แต่ทีนี้ปัญหาเกิดขึ้น ตัวสำคัญของเชื้อเพลิงค่ะ คือฟลูออไรต์ ไม่มี ซึ่งงงมาก ว่าทำไมหมิวถึงไม่มี fluorite gem ไก่ประเภทนี้มีค่ะ แต่หมิว search มาแล้ว หมิวมีแค่ 30,000 ซึ่งมันผิดปกติอย่างแรง แปลว่าหมิวลืมฟาร์มไก่ชนิดนั้นแน่นอนเลย จริงไหมลูก ไอเทมเป็นไงบ้าง เพราะว่าถ้ามีมันต้องมีเป็นระดับล้านชิ้นค่ะ มันจะไม่ใช่1ชิ้น โอ้ มีแววว่าลืมไก่ชนิดนั้นแน่นอนเลยอ่ะ เนี่ย ไก่ชนิดนี้ค่ะ โอ้ หน้าตามันเหมือน Nether Quartz <laughs> โอ้ไม่น่าล่ะ เพราะว่าหน้าตาเหมือนกันมากแยกไม่ออกค่ะ โอ้หมิวก็เลยกลายเป็นว่าไม่มีสินะ Blue Chicken อยู่ไหน Blue Chicken ค่ะ ไก่ฟ้า เออ นี่ไก่ฟ้า โอเค จากนั้นนี่เลยมา breed กันให้ได้ลูก ชื่อหมิวว่าเพราะหน้าตาเขาเหมือนกันแหละ เพราะหน้าตาเขาเหมือนกันหมิวก็เลยพลาดค่ะ ขออาหารหน่อย ได้ใส่เข้าไปค่ะ tier ที่สูงก็ได้ใช่ไหมได้ หมิวก็เลยพลาดเพราะหน้าตาเหมือนกันเป๊ะ โคลนพ่อแม่มาเป๊ะเกินไปแน่นอน เดี๋ยวได้ใช้ที่นี่ไหมเนี่ย ฟลูออไรต์โอเค ถูกต้องค่ะ โอ้โห หน้าตาเหมือนกันเป๊ะมากลูก อ่ะ ไก่สีฟ้าค่ะ ใส่เข้าไปคืนฟาร์มทรัพยากร แล้วเจ้าสิ่งนี้ 64 ตัวนี้ก็เยอะไป หนูต้องการแค่ตัวเดียวพอค่ะ เพราะว่า ยังไงตัวเดียวถ้า stat สูงเพียงพออยู่ละ ใส่น้อนไก่ไป เขาเปลี่ยนหน้าตาแล้วเนี่ย ไก่ strong ไก่ยกน้ำหนักค่ะ พอยกน้ำหนักเขาก็จะแข็งแกร่งขึ้นเอาละตัวเอง แต่มิวใส่ไปให้เพิ่มอีก ไว้เผื่ออนาคตไม่เพียงพอค่ะ ไก่ที่ strong คือไก่ที่ยกน้ำหนักค่ะ <laughs> พอยกน้ำหนักแล้วเวลาที่เขา ออกไข่มาเนี่ย ทรัพยากรเราจะได้เยอะ แต่ทีนี้หมิวยังมีอีกอย่างหนึ่งที่หมิวต้องการคือซันเฟอร์ โอ้โห ซันเฟอร์2,400,000 2,400,000มาจากไก่ซันเฟอร์ไหมลูก โอเค ไก่ซันเฟอร์เหรอคะ สีออกเหลืองๆ ชึบชึบชึบมีไหมนะเช็คก่อนค่ะ นี่ไงตัวนี้ไง ตัวนี้ใช่ไหม ใช่ไหมลูก ใช่ ถูกต้องค่ะ เรียบร้อย เลเวลขึ้นไวมากค่ะ เพราะว่าน้องเป็นไก่แค่ tier 4จาก8 9 tier น่ะ จาก9 tier น้องเป็นแค่ไก่ tier 4แปลว่าเป็นน้องเป็นไก่ระดับต่ำค่ะ นั่นไงกำลังจะถึงเลเวล128น้องบอก นี่ฉันยกน้ำหนักแบบเต็มอัตรา เรียบร้อยค่ะ ได้ไก่ full stat มาแล้วฮ่าฮ่าจากนั้นหมิวก็ใส่ลงไป เงียบ นะพอหมิวใส่ไปแล้ว เป็นไง ทรัพยากรก็ต้องมา นี่อะไรไก่อะไร fluorite ก็เหมือนได้ของนะคะ ได้ fluorite แล้ว fluorite ก็เข้าไปอยู่ในกล่องใช่ไหมลูก โอ้โห ถ้าจะหาในกล่องนี้ ถ้านี้หาไม่เจอ นี่ไงคะ นี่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  เขาก็จะเข้ามาอยู่ในกล่องนี้ได้ค่ะ น่า ตัวเลขค่อยๆขึ้น นี่คือความดีงามยอดเยี่ยม ทุกคนคะ ต่อไปเราต้อง combo เพื่อทำเชื้อเพลิงสำหรับเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ค่ะ สิ่งนี้เลย Isotope Centrifuge ค่ะ Chemical Dissolution Chamber Rotary Condensator แล้วก็ Chemical Infuser ชื่ออะไรไม่ต้องสนใจเอาเป็นว่า เมื่อ process รวมกันฟรึบแล้วค่ะ สิ่งที่เราจะได้ก็คือนั่นแหละ เชื้อเพลิงสำหรับเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ค่ะ ที่บ้านไม่มีแต่ว่าเขาก็อุ่น ขาหมูไว้อยู่ แต่ก็เหลือไม่เยอะหรอก เพราะเขาก็กินตอนเที่ยงไปแล้ว ผัดเปรี้ยวหวานเขาก็กินหมดแล้ว
อะไรนะ
ผัดเปรี้ยวหวานเขาก็กินหมดแล้วตีอยากกินอะไรไหมล่ะที่บ้านอ่ะ มีหอยมีปลา มีไก่ อกไก่พริกไทยดำไข่ต้ม ข้าว แล้วก็น้ำพริก แล้วก็ผัก แล้วก็กล้วยจิ้ม โอเค เดี๋ยวไปทำกับข้าวก่อนค่ะ ทุกคนคะเรียบร้อยค่ะทำอาหาร 15 นาทีเสร็จ แต่ที่ใช้เวลานานคือปอกไข่กินไข่ใหม่ค่ะ มันปอกค่อนข้างยาก แล้วก็เสียเวลาล้างจานค่ะ ก็ปาไปอีก 15 นาที ก็เลยกลายเป็นว่าทำทุกอย่างเสร็จประมาณ 30 กว่านาทีค่ะ โอ้โห ชีวิต <laughs> ปอกไข่ยากมากค่ะโอ้ไม่รู้นะหมิวลองหลายวิธีแล้วทั้งการใส่เกลือใส่น้ำส้มสายชูตอนต้มไม่ได้ช่วยอะไรเลยค่ะ ไข่ที่มันเป็นไข่ใหม่อ่ะมันปอกยากมาก ก็เลยแบบไม่รู้เหมือนกันจะหาเทคนิคยังไงให้ปอกไข่ได้ง่ายขึ้น เพราะว่าทางนี้ชอบทานไข่ต้มค่ะมากๆเลยนั่นเอง โอเค เราจะมาต่อกันเลยค่ะ ในมอดนี้ก็คือการทำเชื้อเพลิงนั่นเอง เชื้อเพลิงสำหรับเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ค่ะ นี่เลย เครื่องที่ต้อง combo ใช่ไหมเอาล่ะรู้จัดเลยแล้วกัน โอเค วาง wireless กันก่อนค่ะ ระบบคอมพิวเตอร์ของเรา แล้วก็ลิงก์ก่อนลูก มากดตรงนี้มันก็กลายเป็นการ warp ชีวิต อ่ะ ไม่เป็นไรค่ะ hub ตัวนี้ที่เป็นตัวแม่ยังเหลือช่องอยู่อีกเยอะเลย ลิงก์ค่ะ ปึ๊บ แล้วก็โอ้ warp ตรงนี้นี่นะ แล้วก็ติ๊ก เรียบร้อย นี่คือเชื่อมระบบคอมพิวเตอร์มาแล้วค่ะ ทีนี้เราก็สามารถที่จะต่อเชื่อมกับเครื่องได้เลย ง่ายมากเลย ในรอบนี้เราไม่ต้องห่วงอะไรค่ะ เพราะว่าเขาให้อัปเกรดสล็อตมาเยอะมาก ปกติอัปเกรดสล็อตจะเป็นแค่8ใช่ไหมคะ แต่ว่าทุกวันนี้มัน 32 และ mod ส่วนใหญ่มักจะเพิ่มเป็น 32 อัปเกรดค่ะ ดังนั้นเราก็เลยทำแค่เครื่องชุดเดียวพอ ไม่ต้องสแปมเครื่องเยอะค่ะ เครื่องนี้เลย นี่ใส่ไปค่ะ ซัลเฟอร์ แล้วก็ฟลูออไรด์ รวมกันปรึ๊บกลายเป็นเล hydrofluoric acid ค่ะ จากนั้นผสมกันต่อค่ะ รวมกับยูเรเนียมออกไซด์ค่ะ เราก็จะได้เป็นยูเรเนียมเฮกซาฟลูออไรด์ ส่วนยูเรเนียมออกไซด์ก็ง่ายมากเลยค่ะ เครื่องนี้เลย เอาอะไร เอายูเรเนียมมาบดค่ะ แล้วก็สกัดให้กลายเป็นสถานะของเหลว ไม่ก็ก๊าซค่ะ และจากนั้นผสมรวมกันได้แล้วค่ะ fissile fuel นี่แหละเชื้อเพลิงสำหรับเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ค่ะ เสร็จง่ายมากเลยใช่ไหมแน่นอน แล้วเราก็ปิดเสียง ปิดเสียง ปิดเสียง ชึบ ชึบ เรียบร้อย แล้วก็ต้องใส่อัปเกรด นี่คืออัปเกรดที่เรามีค่ะ แต่ว่ามันน้อยเกินไป หนูต้องไป auto craft กันหน่อย เพื่อความสบายใจค่ะ ทำสูตร craft อัปเกรดดีกว่า ปกติหมิวจะ craft เองค่ะ แต่รอบนี้ไม่เอาแล้ว ทำสูตร craft ดีกว่า ไม่ อัปเกรด2อย่างที่เราใช้เป็นประจำ ทองต้องใช้การบดค่ะ นี่บดทอง แล้วก็ตัว speed บดออสเมียม เงียบเงียบเงียบใส่เครื่องบดนี้เลย ตรงนี้คือเครื่องบด ใส่เข้าไป แล้วก็เครื่อง craft ค่ะ ใส่เข้าไป จากนั้นก็ไปสั่ง craft กันเถอะ ตรงไหนว่างหน้านี่ จึ๊บจึ๊บ energy speed 40 40 โอ้โห 300 เดี๋ยวนะคะ 64 ติ๊กถูก บันทึก 64 ติ๊กถูก บันทึก สั่งทีละ10เลยลูก เอาสบายสบาย จึ๊บจึ๊บ เรียบร้อยค่ะ แค่นี้แหละ รอได้เลย อันนี้มันจะใช้ มีหนึ่งเครื่องที่ต้องใช้ มีหนึ่งเครื่องที่ต้องใช้ค่ะ เราสามารถเช็คตรงนี้ได้ว่านี่ไง เครื่องนี้แหละ นี่สำคัญมาก กินของเหลวน้อยลงค่ะ ถือเป็นอะไรที่ดีมาก ใส่ได้กี่ตัวลูก 8 โอเค อยากรู้เครื่องไหนใส่ได้ก็ลองจิ้มจิ้มดูค่ะ แต่หมิวว่ามันเป็นแค่เครื่องเดียวนะ เท่าที่หมิวจำได้ เครื่องนี้นั่นเอง ก็คือนี่เต็มเลยค่ะ ตอนแรกมันจะกินจนซัลเฟอร์หมด แต่นี้ซัลเฟอร์จะได้มากขึ้นนั่นเอง ตัวเองใส่เข้าไปค่ะ สัก10อันก่อนเนาะ เขาบอกว่าในรอบนี้เราไม่อยากให้คุณต้อง grinding อะไรให้มันหนักมาก เขาบอกว่าทำเตาขนาดไม่ต้องใหญ่มากก็ได้ ก็เพียงพอ เชื่อได้ไหมเนี่ย <laughs> ไม่ค่อยไว้ใจเลยค่ะ ไม่ค่อยเชื่อมั่น ว่าเอ๊ะ เตาเล็กๆอ่ะ จะได้หรือไม่ เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์เขาบอกว่าไม่อยากจะต้องให้ Minecraft StoneBlock ภาคนี้เป็นเวอร์ชันที่ต้อง grinding นานค่ะสำหรับพวกของ Endgame เขาว่าอย่างนั้นแหละ เชื่อได้ไหมนาย ไม่รู้ หวังว่าจะไม่ต้องอัปเกรดเตาเครื่องนี้เพิ่มนะคะ เขาแนะนำให้สร้างแบบแค่ขนาดธรรมดาน่ะ แต่หมิวว่าขนาดธรรมดามันไม่ใช่ มันก็เลยต้องใหญ่นิดนึงค่ะ ขนาดธรรมดาจะมีพื้นที่แค่เท่าไหร่อ่ะ ด้านในสัก3 คูณ 3แค่นั้นเองค่ะ มันเล็กไป เราก็เลยแบบประมาณหนึ่งแล้วกัน ไม่ต้องสร้างใหญ่สุด แต่ขอให้มีเพียงพอใช้ค่ะ เอาล่ะ ปึ๊บ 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 ขอบนอกเว้น เว้นขอบนอก เว้นขอบนอก โอเค นี่หมิวเป็นพวกชอบเว้นขอบนอกไว้ ไว้สำหรับอะไรน้ำค่ะ หล่อเย็นนั่นเอง แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องไปหาดูซิว่าปัญหาของน้ำจะเป็นยังไง จะมีเรื่องน้ำนี่จะมีปัญหาหรือไม่ การผลิตน้ำในรอบนี้เราต้องผลิตน้ำให้ทันค่ะ ทุกครั้งเลย ทุกครั้งที่เล่นมอสทำเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์แบบนี้ทีไร ปัญหาหลักคือเรื่องของน้ำค่ะ ที่เอามาหล่อเย็น มันใช้น้ำแบบเยอะมาก แล้ววิธีแก้ไขก็คือระบบหมุนเวียนใช่ไหม แต่ส่วนใหญ่มิวไม่ค่อยได้ใช้ระบบหมุนเวียนค่ะ มิวจะใช้แบบถมน้ำเข้าไปให้ได้แบบมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ย <laughs> จะใช้วิธีนั้นมากกว่า หวังว่ารอบนี้เรื่องน้ำจะไม่มีปัญหานะคะ โอเค วางเลย แกนพลังงานค่ะ โอ้ ใช้ได้ ยังเหลืออีกตั้ง9แกนอ่ะ เอาสูงกว่านี้แล้วกัน ไหนๆคราฟมาแล้ว จึ๊บจึ๊บ เงียบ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  เงียบ ยอดเยี่ยมค่ะ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ปึ๊บปึ๊บ เมื่อเราสร้างเรียบร้อยทุกอย่างค่ะ ทุกคนค่ะ ปึ๊บ กรอบแดงขึ้นแปลว่า โอเค ใช่ แต่ยังไม่เสร็จ เงียบ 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 เจาะเลยค่ะ อะไรเอ่ย น้ำเอาเข้า เชื้อเพลิงเอาเข้า แล้วก็ไอ้น้ำเอาออก จากนั้นก็กากกัมมันตภาพรังสีส่งออก บอกเลยว่านี่ค่ะ คือของที่ต้องมี ปึ๊บ safety safety จึ๊บ ความปลอดภัยต้องมา เกิดอะไรฉุกเฉินต้องหยุดค่ะ อุณหภูมิที่สูงเกินไป กากกัมมันตภาพรังสีค้างในเครื่องเยอะเกินไป เกิดการ damage เกิดขึ้นเผลอไปเคาะ แล้วก็เชื้อเพลิงที่มีปัญหาค่ะ แค่นั้นแหละ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่ นี่ไง เห็นไหม redstone มาทันที เหตุผลง่ายมากก็ อ๋อ เพราะมันมีปัญหาเกิดขึ้นยังไงล่ะลูก เนี่ย ดับค่ะ ไม่สตาร์ทเครื่อง เขาจะไม่สตาร์ทเครื่องเด็ดขาดตรงนี้ค่ะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยไงล่ะ ยังไม่ได้ใส่อะไรเข้าเลย เครื่องห้ามสตาร์ท ใช่ แล้วพอทุกอย่างเรียบร้อย จากนั้นเขาก็จะสตาร์ทเครื่องค่ะ ด้วยกระแสไฟที่มี งั้นมันง่ายมากในระบบ safety ที่ขุดของเรา <laughs> มันลำบากชีวิตค่ะ มันเผลอเคาะโดนเป็นประจำเลย จึ๊บ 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 สีแดง โอเค ลองดูค่ะ นี่คือการส่งน้ำเข้ามาค่ะ การส่งน้ำเข้ามา นั่นแหละเห็นไหม น้ำแทบไม่ขึ้น สิ่งที่หมิวใช้ตัวนี้คือ ไหนดูซิมันมีปัญหาที่การผลิตไหม ไม่ การผลิตถือว่า infinity ค่ะ เป็นที่การส่งตรงนี้เลยค่ะ หมิวจะต้องทำคือหมิวจะต้องทำ feed card อันนี้เยอะๆ เยอะๆ แล้วหมิวก็ต้องระบุค่ะ 1 tick ส่งทีละ 40,000 ต่อ tick ต่อ 1 tick โอ้โห อย่างเยอะ เป็นอะไรที่ดีมาก อ่ะ นี่ก็ 40,000 1 tick 40,000 นะลูก ยังน้ำเห็นไหม น้ำยังไม่ขึ้นเลย วางอันนี้ติดกันก็วางติดไม่ได้ด้วยนะคะ มันไม่ดูดอ่ะ นี่ ปุ๊บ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  เรียบร้อยค่ะ โคลนเสร็จด้วยความไว ไง น้ำมันไง ขึ้นดีกว่าเดิมเยอะค่ะ น้ำไม่พอเพิ่มเลยค่ะ จุดส่งน้ำ 3 จุด จึ๊บ ตรงนี้เลยแล้วกันค่ะ ปรับโหมด ปรับโหมด เปลี่ยนโหมดเป็นนี่เลย ไอ้น้ำค่ะ ทิ้งถังขยะ อันนี้ไม่มีปัญหา ต่อแบบนี้ได้เลย ทีนี้เราก็พร้อมอะไรคะ พร้อมละใส่ เชื้อเพลิงเข้า แต่ก่อนอื่นเราต้องเช็คว่าทุกอย่างเรียบร้อยนะ เพราะว่าการที่เราจะเอาเชื้อเพลิงกัมมันตภาพรังสีเข้านี่ค่ะ ถ้ามันผิดพลาดมาก็ ฮ่าฮ่า บ๊ายบาย ลาก่อย กัมมันตภาพรังสีรั่วแน่นอนค่ะ ต้องเช็คทุกอย่างให้ดีอ่ะ ยัง activate ไม่ได้ค่ะ สิ่งที่เราขาดคือเราต้องตั้งค่าทุกอย่างให้เรียบร้อย ในจินตนาการเมื่อเราได้กากกัมมันตภาพรังสีออกมาปุ๊บนี่ค่ะ เราจะส่งออกตรงนี้ จากนั้นมันจะต้องแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนที่สกัดเป็นโพโลเนียม กับส่วนที่สกัดเป็นพลูโตเนียมค่ะ ก็เลยต้องวางระบบให้เรียบร้อยก่อนนั่นเอง จึ๊บ อันนี้เรากำลังเดินเครื่องค่ะ เครื่องนี้หมิวไม่เคยใช้ เขาบอกว่ามันคือดวงอาทิตย์ในโลกใต้ดิน เขาว่าอย่างนั้นแหละ สิ่งนี้เราจะได้เป็นอะไรคะ เราน่าจะได้เป็นโพโลเนียมค่ะ โพโลเนียม ดวงอาทิตย์นี้จะใช้นิวตรอนพาย ซึ่งเป็นของที่หายากยาก เป็นเชื้อเพลิงค่ะ ตัวเอง ส่งมาแล้วเห็นไหม นี่คือสิ่งสำคัญค่ะ แล้วสิ่งสำคัญของเครื่องนี้หมิวรู้เลยก็คือนี่การตั้งค่า config ค่ะ กดเข้าไป รับไอเทมด้านบนที่เหลือปรับ ออกให้หมด อันนี้ส่งออกทางด้านขวา โอเค นี่รับไอเทมทางด้านซ้าย แค่คิดจะเคาะท่อกัมมันตภาพรังสีก็รั่วไหลนะคะ ถ้ามันมีกัมมันตภาพรังสี ดังนั้น อย่างที่หมิวบอก setting ให้เรียบร้อย แล้วค่อย activate เครื่องค่ะ เรากำลังเดินระบบน้ำค่ะ ตอนนี้ต้องตั้งค่าอีกหลายอย่างเลย ไม่เสร็จสักทีค่ะ สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้คือการ process ค่ะ ในขั้นสุดท้าย เปลี่ยนจากโพโลเนียมกับพลูโตเนียม ที่เป็นของเหลวให้เป็นสถานะของแข็งค่ะ โอ้โห เนี่ยแหละ เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ ใช้เยอะค่ะ โอเค เรากำลังยิงนั่นคือการส่งน้ำค่ะ ด้วยแสงเลเซอร์ นี่มัน advance ไหม advance ไหม เราสามารถใช้เลเซอร์ในการส่งน้ำได้นะคะ นี่แหละ Minecraft น้ำมาแล้วยัง เรียบร้อยค่ะ น้ำมาแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อเราได้กากกัมมันตภาพรังสีใช่ไหม เขาก็จะมาเข้าค่ะ สองทาง ทางนี้อาบด้วยพลังของแสงอาทิตย์ค่ะ ด้วยพลังของนิวตรอน จากนั้นเราก็จะผสมกับน้ำค่ะ แล้วก็ฟลูออไรต์ขึ้นรูปนั่นเอง อีกทางหนึ่งค่ะ ก็ผ่านเครื่องปั่นหมุนเวียนค่ะ แล้วก็ผสมกับน้ำแล้วก็ขึ้นรูปเป็นสองทาง โพโลเนียมกับพลูโตเนียม ใช่ แต่ว่าเหมือนจะยังไม่ครบ เหมือนจะยังไม่ถูก อ้อ ขาดฟลูออไรต์ dust ค่ะ ฟลูออไรต์ dust อันนี้หมิวใช้เป็น อ๋อ โอเค โอเค เดี๋ยวเอาใหม่ แก้ใหม่ อันนี้หมิวจะใช้เป็นเครื่องบดลงเลย เราต้องบดแยกสินะ แล้วเราค่อยส่งด้วยระบบคอมพิวเตอร์มาค่ะ เพราะว่าฟลูออไรต์ dust จะต้องส่งมา2เครื่อง อันนี้ไปอยู่ด้านหลังแล้วกันลูก ส่งน้ำค่ะ นี่เลย ใส่เข้าไป fluid gas แค่นี้แหละ ได้แล้ว แล้วก็จิ้มเลเซอร์ น้ำมาได้ ฟลูออไรต์ dust เรามาผลิตกันตรงนี้ดีกว่าค่ะ ทำไมมัน lag อะ ไม่รู้เหมือนกัน มาผลิตกันตรงนี้ดีกว่า ใช่ คือพวกของจิปาถะของ Mekanism ค่ะ อยู่ตรงนี้ได้เลย แล้วก็เอาฟลูออไรต์ส่งมา ใส่เข้าไป นั่นแหละลูก แล้วทีนี้ก็เปลี่ยนเป็น dust ให้เรียบร้อยค่ะ สั่งส่งออกทางด้านนี้ นี่ไง มาได้ สุดยอด ยังไม่จบลืมไป จากกากกัมมันตภาพรังสีใช่ไหมคะ process ทั้งหมดมันจะกลายเป็นขยะ ขยะนี้ต้องรอย่อยสลายตามกาลเวลา ดังนั้นหมิวก็เลยต้องมีแท้งค่ะ แท้งมาตั้ง เพื่อบรรจุไว้ แล้วให้มันย่อยสลายตามกาลเวลาค่ะ โอเค อีกสักแท้งหนึ่งลูก ขนาดนี้แหละ เพียงพอแน่นอน จึบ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 เงีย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 บโอเค ต่อจากเครื่องนี้เลยค่ะ ขยะในขั้นสุดท้าย โอ้ ไม่พอ ต้อง craft เพิ่ม นี่ craft ไป อัปเกรด อันที่จริงไม่ต้องอัปเกรดก็ได้ค่ะ มันจะน้อยมาก แต่มันเป็นสิ่งที่ต้องทำระบบให้ครบ ไม่งั้นก็จะเป็นเรื่อง ล้นมาก็เครื่องไม่ทำงาน นี่ด้วยลูก จึ๊บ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  ต่อให้เรียบร้อยค่ะ นี่คือการส่งนำเข้า จึ๊บจึ๊บ ต่อท่อ จึ๊บต่อ โอเค แล้วก็ปรับด้านขวา เอาพุทค่ะ เรียบร้อย ดำๆมาแล้วค่ะกำลังไหลเข้าเครื่อง เข้าละ เต็มเลย แล้วเขาก็ activate ตัวเองแล้ว ใช่ เขา activate ตัวเองแล้วค่ะ เรียบร้อย คราวนี้สิ่งที่ต้องระวังคืออุปกรณ์นี้ อย่าถือเลยค่ะ กดผิดที กดผิดทีพัง ดังนั้นอย่าถืออุปกรณ์นั้นอันตราย นี่ เห็นไหมมีไฟ มีไฟเป็นไร activate แล้วค่ะกำลังเดินเครื่อง พอเดินเครื่องแล้วยังไงเอ่ย เราก็ต้องได้ของทรัพยากรใช่ไหม มันต้องส่งมาทางนี้ค่ะ นี่ไง nuclear waste มาแล้วค่ะ กระจึ้งหนึ่ง ความร้อนเหรอ อันนี้ activate ไหม ต้องมีระบุสูตร craft ไหมลูก missing item เอา neutron pile เอาแล้วนี่อะไร หรือต้องมีความร้อนด้วยเหรอ โอ้ แต่เขาบอกว่าความร้อนได้จาก neutron pile ไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมเจ้าถึงขึ้นว่า missing item ล่ะลูก แค่ติดสติกเกอร์ลงไปก็พอ นี่ แค่นั้นแหละ เขาบอกว่าเขาต้องการความร้อนเท่าไหร่นะคะ ในการทำงาน เหมือนจะ on แต่ก็ off เหมือนจะ on แต่ก็ off ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ run ซะน่ากลัวนึกว่าจะพัง ไหนดูซิตัวเอง ความร้อนที่ฉันต้องการในการทำงานเพื่อผลิตโพโลเนียมคือเท่าไหร่เอ่ย 400 องศาเซลเซียสค่ะ 420 แล้วเครื่องนี้เท่าไหร่ โอ้โห อุณหภูมิ เดี๋ยวดูตรงนี้ กินทีละ 40,000 โอ้โห 40,000 หรือ 40 กินทีละ 40 อุณหภูมิสูงมากนะคะเนี่ย โอ้อุณหภูมิเซลเซียสสิ 200 ค่ะ ตอนนี้ 200 องศาเซลเซียส เราต้องการเท่าไหร่ 400 ใช่ไหมโดสพลังงาน 1,000 ค่ะ ตอนที่ไป จัดไปพุ่งค่ะ นี่ 600 องศา 700 องศา มิวให้กิน 1,000 แค่ 1,000 ก็พุ่งแล้ว ไฟฟ้า ทุกคนคะมิวได้คำตอบแล้ว เรื่องของน้ำค่ะ สิ่งที่เราต้องมีคือสายเลเซอร์ค่ะ ตอนนี้มิวเผาด้วย rate นะคะ 30 ค่ะ โอ้โห น้ำไม่ลดคือยังไงเอ่ย สุดยอดมากๆเลย มิวลองหลายแบบมาก เชื่อมต่อแค่สายเลเซอร์แบบแท่งเดียวค่ะ จากตรงนี้เนาะ ส่งมาแค่นี้ จากอันนี้ไปนู่น จากนู่นไปนู่น คำตอบคือไม่ได้ค่ะ น้ำลด แต่ถ้าเราโยงแบบนี้ค่ะ 3 node นะคะ ผสมกันเนี่ย เห็นไหม จากตรงนี้ค่ะ ตรงนี้3 โยนไปนี่3 โยนไปนู่น3 แล้วก็สุดนู่น3 น้ำไม่ลดค่ะ โง่ คือเนี่ยดูสิ ตัวส่งเข้าส่งออก โอ้โห อย่างเยอะ น้ำไม่ลดค่ะ สงสัยต้องใช้การโยงเลเซอร์อย่างนี้แหละ แต่มิวรู้สึกว่ามันมีความหน่วงเล็กๆนะ ในเวอร์ชันนี้ค่ะ ไม่รู้เป็นที่เลเซอร์หรือว่าเป็นที่ particle พวกนั้น มิวก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ก็คือน้ำไม่ลด โอ้โห ค้นพบวิธีแล้ว ต้องโยงสายให้พันกันสินะ แค่นี้ค่ะ burn rate ที่ทำได้คือ 30 ซึ่งเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมาก ส่วนตัวนี้ไม่ต้องเพิ่มเลย สบายค่ะ 30อะ burn ได้อะแล้วเนี่ยดูสิคะจนถึงเนี่ย ถามว่า burn ขึ้นกว่านี้ได้ไหมไม่แนะนำค่ะเวลาที่มันขึ้นเหลืองขนาดนี้จะส้มละ เพราะว่า มันจะทำให้เหมือนไม่ค่อยได้มีประสิทธิภาพเท่าไหร่ในความรู้สึก แต่ถ้า35ล่ะนิดนึงนิดนึงอะ35 35น้ำก็ไม่ลดค่ะว้าว สุดยอด แต่มันส้มแล้วอะลูก35คือส้มแล้วค่ะ ดูสิลดไหมเนี่ย อันนี้ก็ไม่ลดคือ เชื้อเพลิงไม่ลดน้ำไม่ลดถือว่าโอเค rate 35ถือว่าใช้ได้ค่ะ rate 40ล่ะ ยังจะโลภอีกเหรอ มันเหลืองแล้วเด้อมันแดงแล้วเด้อ น้ำลดค่ะน้ำลด rate 40น้ำลดโอเค rate 35ไป35ค่ะนั่นไงน้ำไม่ลดค่ะเพิ่มขึ้นด้วยยอดเยี่ยมมากๆตอนนี้สีเขียวมิวมี44สีฟ้ามิวมี18มิวต้องการสีเขียวประมาณ200ค่ะยาวๆไปเอาเป็นว่ามาเจอกันใหม่ใน part หน้าแล้วกันค่ะสำหรับ part นี้ StoneBlock 4บ๊ายบายค่ะ